สวัสดีครับ วันนี้เรามาสรุปหลังเกมนะครับ ที่ทีมฮุนไดครับสามารถชนะทีมเลสปาร์คไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ทั้ง สาม เซตเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าฝั่งของฮุนไดเนี่ยก็ถือว่าจัดตัวเต็มนะ เท่าที่จะจะเต็มได้นะครับ ก็โอเคเลยครับ ไม่มีน้องสอง แต่ว่าทางฝั่งของโมมาจียุนนะครับ โกเยริมนะครับ แล้วก็จีฮเยเนี่ยก็ถือว่ามีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงเล่นนะครับคือคือต้องบอกว่าตอนนี้ทางฝั่งของฮุนไดเนี่ยครับเขาเขาก็ถือว่ากำลังกำลังหาทีมที่ลงตัวอยู่ คือโมม่าเนี่ยยืนตัวหลักแน่ๆนะครับ แต่ทางฝั่งของโกเยริมแล้วก็จียุนเนี่ยก็อาจจะมีการสลับหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันลงเล่นนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องระบบระบบในไปถึงในรอบรองชนะเลิศและในรอบชิงด้วยถ้าได้ไปถึงนะครับ ก็อาจจะต้องมีการวางระบบกันเยอะพอสมควรนะ ส่วนทางด้านของทีมเลสปาร์คครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าพวกเขาไม่เสี่ยงเลยครับเพื่อนๆ เก็บตัวหลักไปเรียกว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเมกาวตีพโยซึงจูนะครับโอ้ก็ไม่ได้ลงเลยนะครับ ในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ทางฝั่งของเลสปาร์คเนี่ยให้ตัวสำรองลงเล่นนะครับ โอเคเลยครับ ในช่วงแรกๆมันมีอะไรที่สูสีกันบ้างนะครับ แต่พอเล่นไปช่วงกลางๆเกมกลางๆเซตเนี่ยเพื่อนๆก็โดนทางฝั่งของฮุนไดที่นิ่งกว่านะครับ สามารถที่จะเอาชนะไปได้ครับ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ทั้ง สาม เซตเลยนะส่วนในเรื่องของสถิติครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้โมม่านะครับ สิบสี่ แต้มนะครับ พโยจินเนี่ย สิบสาม แต้ม แล้วก็ดายอนเนี่ย สิบ แต้ม แล้วก็มีทางฝั่งของโกเยริม แปด แต้มนะครับ จีฮเยนะครับ มา แปด แต้มเหมือนกันนะครับ จียุน สาม แต้มนะครับ จียุนเองก็อาจจะไม่ได้ลงเล่นในเซตที่สอง เซตที่สามนะครับ ก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียน แล้วก็มีการเขาเรียกว่าเก็บรักษาความสดของนักกีฬาไว้ด้วยครับ เพราะว่าณตอนนี้เลกที่หกเนี่ยต้องยอมรับว่าตัวนักกีฬาเองก็เขาเรียกว่าแบกในเรื่องของสภาพร่างกายมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยต้องมีการปล่อยบ้างเพื่อนๆ ให้ได้ร่างกายได้พักบ้างนะครับ ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวพอไปเข้ารอบ เพย์ออฟ เนี่ยเข้ารอบรอง หรือถ้าลุยไปถึงรอบชิงเนี่ยหลุดหรือลุยไปถึงรอบชิงได้เนี่ย ก็มองว่าอาจจะมีปัญหานะครับในเรื่องสภาพร่างกายได้ ก็เลยต้องมีการเก็บนะครับบรรดาผู้เล่นสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ ซึ่งวันนี้ถามว่าฮุนไดเล่นดีไหมโอ๊กว่าเล่นดีนะทางฝั่งของ จี เอ ลงมาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แต่ถามว่าระบบเนี่ยลงตัวเหมือนตอนมีน้องสองไหมก็ต้องยอมรับว่าระบบเนี่ยมันยังไม่ได้ลงตัวเหมือนตอนที่มีน้องสอง นะครับ น้องสองเนี่ยเพราะว่าถ้าอยู่เนี่ยฮุนไดระบบจะแน่นมากนะครับ แต่พอไม่มีน้องสองเนี่ยโอ๊กว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทางฝั่งฮุนไดนะครับ เลือกที่จะจัดหนักจัดเต็มนะครับในการจัดผู้เล่นชุดเต็มมานะครับ เพราะว่าอันนี้ว่ามันมันน่าจะมีผลนะครับในเรื่องของการจบอันดับนะ การเป็นเจ้าบ้านอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่าดูจากปีที่แล้วเนี่ยทีมที่จบอันดับที่สองนะครับ คือจะเล่นในรอบรองกับทีมอันดับที่สามก่อนใช่ไหม ถ้าทีมอันดับที่สองเนี่ยคือถ้าเล่นไปถึงสามเกมเนี่ยจะได้เป็นเจ้าบ้านสองเกมไง คืออันนี้อิงจากปีที่แล้วนะ แล้วโอกาสที่จะไปถึงเล่นกันสามเกมเนี่ยก็มีเยอะ คือต้องบอกแบบนี้กติกาโดยรวมเนี่ยในรอบในรอบรองชนะเลิศและในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆ ในรอบรองนะครับจะแข่ง สองในสามคือคือชนะสองคือจบนะครับส่วนในรอบชิงเนี่ยจะแข่งสามในห้าครับใครถึงสามก่อนคือจบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอุ๊กมองว่ามันก็จะมีในเรื่องความสำคัญในเรื่องของการได้เป็นเจ้าบ้านที่เยอะกว่านะครับอันดับสองอันดับสามเนี่ยชิงกันดุเดือดแน่นอนอยู่ตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ทางฝั่งของเลสเขาไม่เสี่ยงเลยเพื่อนๆ เขาไม่เสี่ยงเอาเมกาวาตีลงเลยครับเพราะเขารู้ว่าเมกาวาตีเนี่ยทำงานหนักมาตลอดทั้งทั้งทั้งฤดูกาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เขาไม่เสี่ยงเลยเกิดเมกาวาตีเจ็บขึ้นมาเนี่ยโอ๊กว่างานใหญ่ งานใหญ่งานช้างแน่ๆของทางด้านเลสปาร์คเลยครับเขาเลือกที่จะเก็บเมกาวาตีเก็บพโยซึงจูเก็บ เก็บโอ้โหเก็บเยอะเลยอ่ะเก็บทั้งทีมเลยก็ว่าได้นะครับบรรดาตัวจริงอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ทางฝั่งของเลสปาร์คเขาก็เลือกแล้วแหละนะครับว่าเขาจบที่สามก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในเรื่องของแต้มตอนนี้เป็นทางฝั่งของฮุนไดเนี่ยที่แต้มก็หกสิบสามแล้วนะครับทางฝั่งของเลสเนี่ยหกสิบแน่นอนว่าโอกาสที่จะจบในตำแหน่งรองแชมป์เนี่ยมีสูงมากนะครับในรอบเก็บคะแนนนะของทางฝั่งฮุนไดนะครับก็เอ้าก็ถือว่าก็เป็นการวัดกันไปครับเกมวันนี้นะว่าใครวางแผนกันอย่างไรนะครับก็ถือว่าวันนี้ฮุนไดก็ทำได้ตามเป้านะครับส่งตัวจริงลงมาก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้นะครับแต่ที่วันนี้แอดมีความสุขมากๆจริงๆเพื่อนๆนั่นก็คือน้องสองวิภาวีสีทองของเราครับวันนี้มาที่สนามด้วยครับโอ้โห เห็นแล้วแบบโอ้รู้สึกดีอ่ะ <laughs> คิดถึงคิดถึงครับน้องสองเวลาอยู่ในสนามก็ทำให้พวกเราคิดถึงเพราะว่าตัวน้องสองเองครับก็เล่นมาสองฤดูกาลแล้วนะครับเราก็คือนึกถึงโคโววีลีกเราก็นึกถึงน้องสองนะครับพอน้องสองบาดเจ็บไปวันนั้นก็เรียกว่าน้ำตารื้นกันทั้งไลฟ์นะครับแล้วพอวันนี้ได้เห็นน้องสองกลับมาอยู่ในสนามถึงแม้ว่าโอเคแหละอยู่บนอัฒจันทร์อะไรแบบนี้ไม่ได้ลงไปเล่นแต่เราก็มีความสุขเนาะ มีความสุข happy นะครับสำหรับน้องสองวิภาวีสีทองนะครับวันนี้มาให้พวกเราหายคิดถึงนะอ้าวภาพจับไปบ่อยบ่อยมากๆนะครับพวกเราก็ happy มีความสุขกันไปนะครับอ้าววันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของโคโววีลีกนะครับในการสรุปนะครับเพื่อนๆส่วนในเรื่องของลีกญี่ปุ่นนะครับลีกญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยว Oaker ก็จะสรุปคะแนนของนักกีฬาไทยให้ด้วยนะครับวันนี้ครับยูฟ่าครับดนพรครับวันนี้ยูฟ่าเนี่ยทำไปเจ็ดแต้มนะครับอ่าก็อาจจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นกันลงไปด้วยครับเพราะว่าลีกญี่ปุ่นเนี่ยเอาจริงๆก็เขาเรียกว่าไม่ได้แตกต่างจากลีกเกาหลีเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการเล่นนะครับเพราะว่าเยอะจริงๆนะครับมีแมตช์ทัวร์นาเมนต์ที่เยอะจริงๆนะครับทำให้อาจจะต้องมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนนักกีฬากันลงไปเล่นด้วยนะครับส่วนในคู่ของฮิเมจิกับ เอ็น อี ซี เนี่ยเพียวกับบิ๋มเนี่ยไม่ได้ลงเล่นนะครับเพื่อนๆนะทั้งสองคนเลยนะครับแล้วก็คู่ของ พี เอฟ ยู Blue Cat พี เอฟ ยู Blue Cat นะครับนุกนิกไม่ได้ลงเล่นส่วนแนนเนี่ยได้ลงเล่นนะครับวันนี้แนนเนี่ยทำไปเก้าแต้มก็เป็นทางด้านของ พี เอฟ ยู Blue Cat ครับสามารถเอาชนะทางด้านคุโรเบะไปได้นะครับสามต่อศูนย์เซตนะแหมเสียดายเกมเมื่อวานนี้นะครับแหมนิดเดียวนิดเดียวนะส่วนทางด้านของน้องไก่วิมลรัตน์ครับวันนี้ได้ลงเล่นครับตัวน้องไก่เนี่ยทำไปสี่แต้มนะครับส่วนณขณะนี้ครับเวลาที่โอกาสคลิปเนี่ยสักประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับคู่ของเตยนะครับก็กำลังเล่นกันอยู่ในเซตที่ห้านะครับตอนนี้เนี่ยก็อาจจะยังแข่งไม่จบนะครับยังแข่งไม่จบแต่ว่าเอาแบบเรียลไทม์เนี่ยเท่าที่โอ๊กดูคะแนนนะตอนนี้นะเตยนะครับก็ทำไปแปดแต้มในการโจมตีและบล็อกไปสามตอนนี้เตยมีอยู่สิบเอ็ดแต้มแล้วเพื่อนๆแต่ว่าการแข่งขันยังไม่จบนะครับเพื่อนๆอยู่กำลังอยู่ในเซตที่ห้านะอ่ะก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ